จดหมายเหตุกรุงศรี ไฮไลท์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวบ้านอีต่อง อำเภอทองผาภูมิ ต้องเป็นที่เหมืองปิล็อก แหล่งทำเหมืองแร่ดีบุกที่เคยรุ่งเรืองในอดีตครับ แม้การทำเหมืองจะปิดตัวไปแล้ว เหลือเพียงชื่อไว้เป็นตำนานเล่าขาน แต่ก็เหมือนเป็นเสน่ห์น่าค้นหา ให้มาสัมผัสบรรยากาศ ร่องรอยอดีตของเหมืองแห่งนี้ครับ โดยมีอาคารที่ทำการเก่า ซากรถ เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำเหมืองสมัยก่อน ให้เราได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก๋ๆ เสมือนบันทึกความทรงจำว่าได้เดินทางมาถึงเหมืองปิล็อกบ้านอีต่องแล้วจริงๆ ในตอนหน้าจากบ้านอีต่องไต่ระดับขึ้นไปชมวิวทิวเขาบนเนินช้างศึกกันต่อครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย